มาตีมากูโซนให้
Out of my way. Only cowards fear death.
ตอนนี้ผมไลฟ์ที่ YouTube นะครับ แล้วก็มี Twitch ด้วย สามารถมาติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ กูว่ามันก็สวยขึ้นนะ โอเค โอเค ได้ครับบอส ได้ครับ
Cowards.
ในเมื่อมึงเป็นมือขวาที่ไม่ฟังกู กูก็จะเรียกบอสตัวจริงออกมาจากกรมแล้ว นี่ไง เทรดคุ้มไหมนะเฮีย เฮ้ยมันโดดใส่ไอ้นี่เลยวะเฮีย
Show me the enemy. Blood is the wine of victory.
กดนี่ ดูตรงนี้
I hear the screams. Our drums will drown out their screams. A black eye for the earth.
แม่งดึงกูไปห้องล่างดิเฮีย
Drink from your skull.
ดึงกู กลับละ
This battle is done.
ดึงมึงลงมาด้วย กูไม่รู้ไง ไอ้เหี้ยกูตีป้อม แพ้ละแค่นี้
Every step will crack the earth.
มอไฟมันไม่ตายได้ไงวะ มันวิ่งเร็วได้ไงกูสโลว์แม่งไม่ตาย
Victory is I Do not bleed. The din of the dying.
อ้าวเฮีย
Winning is like breathing. Is that all?
ทำไมอ่ะ เอาเด มาไฟไม่จะหกยังวะน่ากลัวน่ากลัว
Pain, no feeling, but
ต้องหกต้องหกก่อนมัน ยังไม่หก สวย ไม่หกแต่ไม่ได้รถถังสวย
these wounds bring no
กินถั่วเซียนกันเลย ไม่จะเป็นหรอกหมอไฟมันโลมึงหนึ่งหนึ่งกับมันชนะปะล่ะ ก็นั่นแหละ มึงหนึ่งหนึ่งกับบีโก้ชนะปะล่ะ
I need a slaughter. I hear the screams.
ดันอยู่ เฮ้ยมอไฟมันทำอะไรอ่ะ
What
ไม่มาได้มันจริงเหรอเมฆ
paid?
มันดูเรื่องมันดี เนี่ย
An enemy has been slain. You have slain an
สวยเพื่อน
Eats at me. Die and be silent.
ไปเปล่า อ้าวมันตายแล้วเด็
Waiting.
วายกลับอะ กูสโล วิ่งโคตรเร็วเลยยัดเค เอ้า <laughs> มึงรอมันโคตรนานอะ
It gnaws.
โอ้โหหัวเสียแล้วฉุนอะ มันก็การหลบโคคูณมึงไง เออใจเย็นดิ
The din of the dying. What?
แต่มานากูหมดแล้วนะ
Ally has been slain.
Then let them die. Nothing will stop me! Slay the strong, trample the weak. Is this what passes
กูเคลียร์คีปโคตรช้ามานากูหมด
Turret plating will soon fall.
I hear the screams. The quiet eats at me.
Rampage.
Where is the thrill of carnage?
ไปนู้นแล้ว สวยเมฆสวย
Let them sneak, then let them die.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
ทำไมอ่ะ
Unstoppable.
I hate this waiting.
อย่าเพิ่งกลับได้ปะอย่าเพิ่งกลับได้ปะ
Even the ground trembles.
กูกะจะแบบ โอเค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 ไม่เป็นไร
What toll?
มีมั้งไม่มี
Me, the enemy.
วีโก้อยู่นี่เนี่ยเห็นปะ
What am I?
เอาเลย อ้าว กัดมันเมฆ
Blood
โอ้โหแม่ง
of victory.
กูชาร์จเต็ม เฮ้ยมาไงอะมงตูม ยกสอง
Shut down.
สวยสวย อย่างนี้เขาเรียกมั่วอย่างนี้เขาเรียกมั่วไอ้เหี้ย
Your team has destroyed.
เอ้า ไม่เดินมาวะ แม่ง อุ๊ยไปแล้วไอ้เหี้ย ตุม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  กูมา กูลงลูกมึงเมฆกูวับลงลูกมึง กูมาไหนอะ <laughs> กูโคตรมั่วทรงอะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่มั่วไม่มั่ว <laughs> วับเอานี่เอาตำแหน่ง ครับ เฮ้ยโอ้โหกู นี่เปล่ามาเอานี่ไงขี่ลิฟต์มาชนมังกร มาตีมากูโซนให้ ยกสามโอ้โหสวยจัด อะไรอะไรอะไรคนละชั้นครับ เดี๋ยวกูจะตายกูเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ sion ระดับตำบลว่ะ เป็นไง skill play Sion กูเมื่อกี้ แต่มึงตัวรับมังกรไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a turret.
โอเคโอเค เออกูเองอ่ะ
Your team has destroyed
เฮ้ย มาไงอ่ะ
Your team has destroyed a turret.
เอาเฮ้ยมันมั่วซั่วมั่วทรงยังวะ ยก โอ้โหทีมเราแบบโดมิเนตมันจัดเลยวะ สวยวะ โอ้โหเมฆเราสวยจัดอะเพื่อน ทิตานามีโดด กูเก็บไฟวิ่งฮึบ ต้องหาเปิดวะ เนี่ย โอ้ไม่โหแม่งไม่ตายเฮีย
Noxus suffers no cowards.
ถ้ากูเข้าตอนนี้เพื่อนก็ไม่น่าตามกูอะ อุ้ยชนโดนอาลีเฉย เฮ้ยไม่มีใครช่วยอาลีเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกูมงอาลีแบบเกือบตายไม่มีใครช่วยกู ไม่ทันได้สิง ไม่สนครับไม่สนครับกูอีโก้ กูเอง <laughs> พี
My bro took off your mans. I heard that little talk shot up. I got that much on my pants and my shirt, but My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.